โรงเรียนอนุบาลหมีน้อย อู้ ไปเลยแม่นางครอเดต หุยหุยหุยเราเจอห้องใต้ดิน เออยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเอ้าเฮ้ยอยู่ไหนวะ
ใต้ดินมันต้องมีเครื่องไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเสียงเลื่อยมาเลย
อุ้ย
เนี่ยเครื่องก็อยู่นี่ไง
ไม่รู้ ผมสนใจกล่องอย่างเดียว เอ๊เขาอยู่ไหนนะโอ้ไฟฉายม่วงเอาไปปาหัวมัน
ไปแล้วจ้ะ มันอยู่แถวไหนวะ
เข้าไปแล้วเย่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 
ทำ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 ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
อยู่ตรงไหนอะใต้ดิน
เอา เมื่อกี้พี่ก็วิ่งผ่านไปเออ
อ๋อเนี่ยเหรอโอ้เถอะ
เออนี่ไม่เห็นได้ไงวะ
ห้องมันไฟสลัวมองไม่เห็น
โอ้โหไฟสลัว คือจอนี่แม่งสว่างจ้าเลย
ต้องแจ้งรัฐบาลใหม่แล้วล่ะ
อืม
ไม่เอาไม่พูด
นะ
เขาก็เว้าไป
อืมว่าวทุกวัน ไม่ใช่
<laughs> ว่าวไรหรือ
ว่าวอีสานครับ
อ๋อ ก็นึกว่าว่าวกลางถนน
เพอร์เฟก เพอร์เฟกสองรอบอะแก ไม่อยากจะโม้อะ user มาทำไม
อุ้ย
มาทำไมเฮ้ย
เอ๊ะเขามาทำอะไรนะเสียงใกล้จังนะ เอ๊ะ ไอจะอาจะอาจะ
อะไรวะ
ตกใจเดินผ่านหน้า
สายซ่อมอะครับพอดีผมสายซ่อม
กระโดดไป
ฮิวบิลลี่
เออฮิวบิลลี่แคนเดอร์ฟลายโอ้ย
โรส
ท่าน
มันไล่พี่เว้ยมันไล่พี่
อย่ามายุ่ง
ก็เฮียแล้วทางกูแล้วเนี่ย
โอ้ย เขาสายแง้นครับ
แง้นไม่โดนนะครับ
อุ้ยเขาแง้นผ่านหน้าครับผม
ตาบอดไปโง่ตาบอดไปนี่เนี่ย
<laughs> เขาทำอะไรกัน เฮ้ยอย่าอย่าแลนมา อย่านะจ๊ะ เขาเขาเจอพี่
มันมาลง
<laughs> โอ้ย
อารมณ์ได้ไงอ่ะอ่าล้มล้มได้ไงครับ
ก็บอกว่าอย่าวิ่งมาประคำ อือหือ ชัดครับ
โอ้โหไม่ทันครับ
เออ แงนแงนแงน
แง้นปะแง้นมา
เข้าไปแล้วไปไหน
ไปไหนเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงเนี้ย
เขาทำอะไร
ก็พังเครื่องแล้วนะ
แบะ เฮ้ยคุณฮิวบิลลี่คุณปล่อยผมไปเถอะ
เออ
ให้ผมได้มีชีวิตรอดต่อไปด้วยเถิดนะครับผม
ต้องไปเล่น ต้องไปเล่นที่อื่น
เฮลเฮล เฮล เอาสิ แล้วก็วิ่งสิครับ รออะไรเลยอย่าอย่าบังดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไปแล้วมันกลับไปแล้วครับ
ก็มาสิครับ วิ่งมาให้ทันนะครับ
เอาวะเอาวะ ใครวิ่งมาตรงนี้เนี่ยมึงบ้าไปแล้ว
ขอโทษนะครับ ผมมันเดจุกซะเมื่อไหร่
เฮ้ย เฮ้ย อืมโดนไปเด้
ใครเขามาเล่นอะไรใกล้ๆ คนเขาจะซ่อมเครื่อง เถอะเอ่ย
เดินไปดิครับ
มาโลดบักหำ <laughs> บ่ได้แดกคอยดอก
ผมบอกเลยว่าเกมเดียวก็เหลวเฟือครับ
อุ้ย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 โอ้ยโอ้ย
โดนไปเด้โดนไปเด้
ซอยคอยเนี้ยคอยเว้าเล่นอย่าเฮ็ดคอย โอ้
เฮ้ยใครวิ่งมา เสียงเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงมาทางนี้ดิเฮ้ย
เออเออเออคอยแลนมาผิดทางซอยเอือ เฮลมี โอ้ย
อะไรล้มอีกแล้วอะครับเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปช่วยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
เอาเอาเดี๋ยวเครื่องนี้เลยดิ
<laughs> ไปแล้วเงี้ยนเงี้ยน
อย่างงี้อีกแล้วครับ
เฮ้ยเอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ยอะเฮ้ย
ไอ้ killer ไม่ปล่อยอ่ะจริงๆส่องไฟฉายมันต้องล้มเด็
อะไรคือ killer ไม่ล้ม
แล้วนะมันกลับไปแล้วนะ
นี่แน่แอบ ตามหาใครครับผม ผมแอบอยู่หม่องนี่ แจ๋ว แท้โทเทมต่อ
โหดเกิน มันมองไม่เห็นได้ไงวะตาบอด ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
ไอ้งี่เง่า
สองเครื่องเองครับ
เดี๋ยวก่อน
เพื่อนๆเขาไม่ทำอะไรเลยครับเพื่อนๆเขาแบบ โอ้โหขี้หมามากเลยครับ
เฮ้ยมันรวมถึงพี่นะน้อง เอ้าทำไมเขาไม่เก็บกล่องอ่ะฮัลโหล
<laughs> มันเล่นไม่เป็นครับนี่ชั้นใต้ดิน มีเครื่องหนึ่ง
เดี๋ยวใครเขาวิ่งมามองนี่ เขาเจ็บว่ะแล้วเขาเอาเพื่อนมาด้วยเปล่าวะนะ แอบ รักษาตัวเอง ดูแลตัวเองดีๆฉันเป็นห่วง
ผมซ่อมอยู่นะครับผมซ่อมอยู่
แต่ฉัน แต่ฉันไม่ห่วงใหญ่
ทำไมวะห่วงเล็กเหรอ
ไม่มีห่วงอะสิ
<laughs>
หุยหุยหุยดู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 เธอทำโอ้โห
ก็มี skill heal ตัวเองไม่ใช่เหรอวะ เอ้ยพี่อะพี่มีไม่ใช่เหรอหรือพี่ไม่ได้เอามา
มีครับ
แต่พี่ไม่ฮิวนะ
ฮั่นแน่ยังตามฉันติดติด
คือบอกเลยว่าเกมเดียวนี่เหลือเฟือครับ
เหลือๆครับผมผมจุกอยู่ครับโอ้โหอย่าทำฉัน
รอบสุดท้ายนะครับอ่าโดน
เอ้ย ทำไมเขาไม่ไล่คนอื่นนะฮัลโหล
ก็พี่ไม่ยอมรักษาตัวเองยังไงล่ะ
แห้ง แอะ Goodbye
อยู่ๆเขาก็ตาย
พระเจ้าซีดมารับผมแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย นั่นนะเห็นนะ ทำไมมันวนอยู่แถวนี้อ่ะ
เอบอสพีเคว่าไงครับผม คุณจะรอดคุณจะ <laughs> วิ่งติดต้นไม้
จะไปไหนก็ไปอะบอกเลย
อุ้ยคุณจะรีบทำไมเนี่ย
จะไปแถว มีแต่คนเล่นไม่เป็นนะครับบอกเลยครับ
เนี่ยมาดูคนเก่งกันนะครับ
คนเก่งนั่งซ่อมอยู่ครับ
เขาชิลมากเลยอะ user
โหซ่อมไปสี่เครื่องเลยมั้ง
เชดเดอร์ดูเขาขิง
แมวมา
มาแล้วมาแล้ว
แป๊บนะแป๊บนะใครใครดึง killer มาเฮ้ยพวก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 มึงดึง killer มาเฉยๆเลยอะ
แงะ แอะ
ไอ้บ้าเอ้ยแม่งไม่คิดจะดูหน่อยอะโอ้โห
<laughs> ดูคนเก่งครับผม วิ่งเร็วเอ๋วิ่งสิเอ๋วิ่ง
มาแล้ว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 
วิ่ง
อ้าวไฟฉายหมด
อ้าวหมด <laughs>
อัดคลิปอยู่ไหม
เขาเฟลฮะผม
อย่า อุ้ย
อุ้ย
กดเดกด Dead Hard ไม่ทัน
หลังหักครับผม
ไอ้บ้าเอ้ยแม่งไม่น่าวิ่งมาคือแบบซ่อมอยู่อะ คือแบบซ่อมอยู่อะแล้วแม่งวิ่งมากันเป็นขโยงเลย
เขาเรียกว่ายกขโยง นี่แน่นี่แน่ killer เขาสตาร์ทเครื่องแล้วนะแงนแงนแงน
ตายกันหมดอะบอกเลย
แงนแง นแงน แงน
น่ะโดนกันหมด
เรียบร้อย
โดนกันหมด
นี่คนจริงเหลือเครื่องเดียวเองโถเอ้ย
คือถ้าเมื่อกี้มันไม่ลากมาเสร็จ
ก็ทำไมเหลือเครื่องเดียวทำไมไม่ซ่อมไม่เสร็จฮัลโหล
ก็นั่นแหละก็นั่งซ่อมอยู่อะจะเสร็จแล้วอะอยู่ๆมันก็ลากมาจากไหนไม่รู้เออ
โอ้เจ็บหลาย
ไม่ต้องมาดึงกูก็ได้
ดูเขานะครับแทบไม่ระบุตัวตน เขาจะรอดจากการไล่ตามนี้หรือไม่
รอดดิ <laughs>
เขามีวนกลับเข้ามาสู่
ไอ้โง่
พื้นที่อันมืดมิด
เมื่อกี้รู้สึกไฟฉายใครวะตรงนี้
เฮ้ย เขาสลับไฟฉายด้วยว่ะมันลงมามันลงมามันลงมา แง
เฮ้ยอย่าบังกูดิ
น
ไอ้บ้าเอ้ย
แบะ คู่ครับผม
โอ้จะจะ
เฮ้ยจะปะจะปะปุ๊บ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 แบะ
<laughs> มีแต่พวกขี้ขากเล่น
I believe can fly <laughs>
ตายเลยแม่งเออ